คือการเก็บเงินเนี่ยใช่ครับมันช่วยชีวิตดีขึ้น แต่มันจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าคุณตายห่าซะก่อนเส้นเลือดในสมองแตกโดนรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนตายดังนั้นในระหว่างการเดินทางเองเนี่ยคุณก็ต้องคอยหมั่น เติมความสุข ให้ตัวคุณด้วย อย่ามัวแต่เก็บเงิน เงินไม่ได้เป็นทุกอย่างของชีวิต แม้ว่ามันจะเป็นส่วนใหญ่ก็ตามทีเหอะสิ่งที่เป็นส่วนใหญ่ของชีวิตจริง ๆ สำหรับผมที่ผ่านมาแล้วนะ คือความสุข คุณอาจจะเก็บเกี่ยวมันเล็กๆน้อยๆก็ได้เว้ยแบบเชี่ยแบบอยากจะประหยัดค่ากาแฟอะแต่คุณชอบกินกาแฟอะจริงมันอาจจะถึงเป้าหมายช้ากว่าเดิมสักปีหนึ่งก็ได้แต่คุณเชื่อผมหน่อยว่าในระหว่างที่คุณเก็บเงินสัก7ปีเนี่ยกับคุณเก็บเงิน6ปีแต่คุณไม่ได้แดกกาแฟเลยเนี่ยแต่คุณชอบกาแฟเหี้ยๆเป็นผมเนี่ยผมยอมแดกกาแฟแล้วเก็บเงิน7ปีกูไม่แคร์หรอกนานก็ช่างแม่งอันนี้หยาบๆนะขออนุญาตนะครับแต่ว่ากูไม่แคร์หรอกช่างแม่งแต่กูได้มีความสุขตลอดเวลา7ปีเนี่ยกับอีกคนนึงที่แบบเก็บเงินมา6ปีไม่ได้กินกาแฟเลยไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเลยแต่เก็บเงินได้ไวกว่านะถึงไวกว่า30ปุ๊บได้เลยแต่วันถัดมานอนหลับช็อกเส้นเลือดในสมองแตกตายไอ้เหี้ยที่ทำมาคืออะไรวะชีวิตมันเกิดมาเพื่อเก็บเงินแล้วก็ตายไปแบบง่อยๆอย่างเงี้ยไม่เชื่อมต้องใช้ชีวิตมันต้องสนุกด้วยโอเคสนุกในระดับหนึ่งที่ทำให้เป้าหมายไม่คลาดเคลื่อนเกินไปแล้วก็ไม่กดดันเกินไปแล้วก็มีความสุขด้วย